ดูครับ แข่งยาวๆของวันใหม่ น้ำเงินนี่เป็นประเภทเข่าในครับยกดำมวยแรกหมัดครับ
เอาละครับ
คู่นี้ครับ
ดูสงครามเข่านะฮะ อิสราเอลกับฮามาส รบกันด้วยอาวุธ แต่ว่าคู่นี้รบกันด้วยเข่า เข่าใครจะตีได้ดีกว่ากันดูนะครับดูการขวางหน้าดูนะขวางตี ดูการขวางนะครับตี เอาละดูนะขวางหน้าคือก็ดูลากคอมานะครับดูนะเด้งครับเด้ง ขวางหน้าอีกนะครับดูนะ ตีตรงๆครับยัดไส้ตีอีกแล้ว แหมถูกใจจริงๆแล้วเอาเก้าอี้มานั่งพาก ดูนะดูให้มีความสุขครับ คู่นี้เป็นมวยใหญ่ กรรมการเร่งเกมเอาใจพี่น้องแฟนมวยด้วย สุดยอดกรรมการชุดนี้ พับอีกแล้วพับในครับ หยกดำนี่ตั้งรับจับทางครับ สายพับในดึงนิดเดียวหลุดครับ ขยับหลอกหลอกให้ลง โอ้ยกบังเท้าขาอีกแล้วครับดูครับพี่น้องครับอย่ากระพริบตาครับดูครับ ดูนะ เสริมใจเหล็กเหมือนกันแต่ว่าเหล็กขึ้นสนิมไหมตัวเองนะ โอ้โดนบนครับดูครับตัวขานะครับดูครับ ขาอีกแล้วครับดูนะ ดูในครับดูในครับดูในครับโอ้ยดูในครับดูใน ดูครับคู่นี้ดูเดือดแล้วครับดู โอ้มาแล้วขาอีกแล้วไปดูนะดูนะดูมีความสุขครับ โอ้ขาอีกแล้วพับนอก เก็บอาการเอาไว้ด้วยครับดูครับขยับหลอกโอ้ โดนถีบดักจังหวะครับ มาเขียนจดหมายมาบอกก่อนแล้วโดนถีบดักเลย
นี่ยกที่3นะครับ
ครับ
คนละแผนคนละเกมครับ ดูครับวันใหม่
ใช่สนุกจริงๆครับ
นี่แกชนอย่างเดียวเลยครับ
ฮะ
ดูครับยกดำนี่แกยิงลูกพลาดเลยครับจังหวะสอง อ้าวโยกขยับ คู่นี้นี่สมศักดิ์ศรีคู่เอกครับมวยสี่
โอ้ก้านคอระวังนะก้านคอนะหนังม้วนเดิมเร็วเร็ว หนังม้วนเดิมเร็วเร็วเร็ว โอ้คู่นี้ครับสุดยอด โอ้สุดยอดสุดยอด ขอเสียงเชียร์มุมแดงดังๆหน่อยเร็ว ขอเสียงเชียร์น้ำเงินดังๆหน่อยเร็ว ไม่เป็นสองรองใครฮะ พิธีกรหล่ออยู่แล้วเดี๋ยวก็เชียร์ก็ได้นะ รอให้น้องแนนเชียร์คนเดียวครับ พูดเล่นนะลูกอย่าไปถือนะ ผมสร้างบรรยากาศให้พี่น้องมีความสุขเท่านั้นเองนะ ผมไม่ใช่คนขนาดนั้นหรอกครับพี่น้องครับผมคนยิ่งกว่านั้นครับ ขอเสียงปรบมือพิธีกรหน่อยเร็วเฮ้ยมีเหมือนกันเลยเนี่ยแซงคิวแซงคิว แทงคิ้วทะลุขมับครับ ผมไม่ซีเรียสเลยเรื่องนี้สบายๆใช่ไหมโต สไตล์จ่าวัดต้องอย่างนี้ใช่ไหม12 13ติดคิวงานนะ13 2งานซ้อนนะคิวยาวเลยนะ ว่าจะชวนคนถือนี้ไปช่วยพูด ก็พูดไม่ไหวครับ แซวเล่นไปอย่างนั้นแหละสร้างบรรยากาศ พี่เลี้ยงเราครับ ยกต่อไปจะเป็นยกที่4เราโฟ เดินสวยๆลูกน้องแนนแม่สุดยอดจริงๆเลยตั้งใจมองจริงๆเลยโฆษกคนนี้ นี่แม่เหรอโอ้โหสูงจริงๆเลยตอนแรกเหมือนยีราฟเลยนะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็พ่อก็ตั้งนานนะมองตั้งนาน แล้วพูดให้สนุก ผมโอ้โหลูกสาวทั้ง3คน เราพูดให้มันสนุกแต่ไปยึดติดมันผ่านหู อนิถารมแปลว่าอารมณ์ไม่พึงปรารถนาพูดแล้วหูขวาไปหูซ้ายจบ เอาละเดินเข้าหาแล้วหนังม้วนเดิมไหมดูนะครับ ป้าดึงนิดเดียวครับดูนะ ถ้าเป็นเดือนพฤษภาคมไปโดนแมลงเม่าแทงนะฮะ
เอาละครับยกที่สี่ครับ ดูครับดูในครับ แดงนี่วันใหม่ออกมาขยับมาครับสองโอ้ เหลี่ยมนี้ครับหยกดำพลิกนิดเดียวครับ
โอ้พลิกสุดยอดเลยนะ เดินก็หายนะครับดู ขายกบังด้วยดูนะดู ครับ โอ้ยดึงนิดเดียวครับดูนะ โอ้โดนแล้วโดนแล้ว เร็ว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  แม่คู่นี้ครับขาพับในอีกแล้วดูอีกแล้ว
พยายามยัดไปที่พับในครับทางด้านของหยกดำครับนี่ครับ
โอ้ แพทย์สนามครับพี่เลี้ยงก็ด้วยครับพี่เลี้ยงก็ด้วยครับ ไปเลี้ยงครับมันโดนเต็มครับลุกช่วยกันนวดช่วยกันนะ
ศอก ศอกศอกหรือก้านคอ
โอ้ แพทย์สนามครับ
เตะก้านคอ
ดูนะโดนนี้โดนหนักนะโดนหนักนะคู่นี้ ตัวนี้โดนหนักครับค่อยๆนวดครับค่อยๆครับอย่าไปลุมนะอย่าไปลุม ต้อง เขาเรียกว่า first aid ก่อนนะปฐมพยาบาลก่อน
แผลเก่าครับแผลเก่าแผลเก่า
หลักฐานเดิม
โอ้โหเสียก๊อฟ
โอ้ ครับผม
ฉลองปีใหม่สนุกครับแบบนี้ครับเสียก๊อฟพ่อเลี้ยงศักดิ์ชัย โอ้โห เอาแตกด้วยครับคุณหมอครับดูด้วยครับ โอ้โห